AEC News for Intelligence.
ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNEWS กับดิฉันอติพร พรินทราชค่ะ ช่วงนี้มาติดตามรับฟังประเด็นข่าวสารในช่วงเช้ากันค่ะ กลางตอนล่างใต้ฝนตกหนักบางพื้นที่ ตำรวจรปภ.เข้มบ้านนายกหลังชัยวัฒน์ประกาศเคลื่อนพล ถาวรเล็งตั้งศาลประชาชนเอาผิดทักษิณ นิคมนัดประชุมด่วนถกร่างพรบนิรโทษกรรมบ่ายนี้มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงจากพายุดิเปรสชันได้เคลื่อนจากประเทศกัมพูชาและภาคตะวันออกของประเทศไทยมาปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนแล้วส่งผลทำให้ภาคกลางตอนล่างและภาคใต้มีฝนหนาแน่นและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและคลื่นลมที่แรงขึ้นในวันนี้ด้วยส่วนในวันพรุ่งนี้หย่อมความกดอากาศนี้จะเคลื่อนตัวไปปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนต่อไปอันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นไหเยี่ยนซึ่งมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 10-11 พฤศจิกายนนี้และอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากมีอากาศเย็นและแห้งจากประเทศจีนเคลื่อนเข้ามาปะทะแต่จะยังคงส่งผลทำให้ด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยจะมีฝนตกหนักในระยะนี้ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆมากโดยมีโอกาสฝนตก70%บรรยากาศการรักษาความปลอดภัยโดยรอบบ้านพักนายกรัฐมนตรีภายในซอยโยธินพัฒนา 3 ภายหลังนายชัยวัฒน์ สินธุวงศ์จะนำกลุ่มแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินมาเปิดพื้นที่การชุมนุมที่บ้านพักของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบจลาจลจากกองบังคับการตำรวจนครบาล 4 และจากหน่วยต่างๆรวม 4 กองร้อยคอยสับเปลี่ยนกำลังในการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดตลอด 24 ชั่วโมงมีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตลอดเส้นทางภายในซอยโยธินพัฒนา 3 โดยล่าสุดยังไม่พบสิ่งผิดปกติมีเพียงกลุ่มเสื้อแดงกวป.ที่มีการปักหลักให้กำลังใจนายกบริเวณใกล้เคียงเท่านั้นนายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภาใช้อำนาจประธานตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา 15 วรรค 2 นัดประชุมวุฒิสภาเป็นพิเศษเพื่อพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมแม้จะมีเสียงคัดค้านจากกลุ่ม 40 สว ที่เป็นห่วงองค์ประชุมจะไม่ครบเนื่องจากก่อนหน้านี้สมาชิกวุฒิสภาเข้าใจว่าจะมีการประชุมในวันที่ 11 พฤศจิกายนขณะที่บรรยากาศโดยรอบรัฐสภาและทำเนียบรัฐบาลมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 40 กองร้อยดูแลความสงบเรียบร้อยท่ามกลางการชุมนุมคัดค้านของกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะผู้ชุมนุมที่อยู่ใกล้ทำเนียบรัฐบาลนายถาวรเสนเนียมสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์เผยว่า จะยังตั้งศาลประชาชนเพื่อพิจารณาคนในตระกูลชินวัตร ส่วนรูปแบบจะมีการพิพากษาออกมาว่า รัฐบาลนี้ต้องประสานงานกับประเทศที่มีสัญญากับผู้ร้ายข้ามแดน เพื่อส่งพันตำรวจโททักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีมาดำเนินคดี หากทางรัฐบาลมีท่าทีต้องเรื่องดังกล่าว ทางภาคประชาชนก็คงต้องทำการออกมาขับเคลื่อนกันต่อไปสำหรับคดีทุจริตที่ค้างค้างจะร้องขอไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.หรือองค์กรที่รับผิดชอบให้เร่งดำเนินการภายใน 1 ปี และการออกมาชุมนุมต่อต้านนั้นไม่ได้มีอคติใดๆทั้งสิ้น ส่วนแนวทางจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร ขอให้รอฟังในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ เวลา 18 นาฬิกา ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNEWS ได้ใหม่ค่ะ
AEC News for Intelligence.